มันอยู่ตรงเครื่องเสร็จแถวเครื่องเสร็จอะ ตาดำกูเล่นแถวนั้น หลังกูหลังกูหลังกูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเอาเพื่อน โอ้โห กูวิ่งออกก็น่าจะรู้แล้วแต่ฟัก เฮ้ย
โอ้แต่ละด่าน
สถาบันไอ้นี่เหรอของแบบหมอเหรอ
ของหมอ ใช่
เชี่ยเอ้ย jump scare แน่นอนมันเอามาแน่นอนอะ killer ไม่ได้ map หลักมาแล้วกลัวตาดำมาซะด้วย <laughs> ไม้มันไม่ได้เยอะหรอกแบบเนี้ยคือมันไอ้นี่เยอะเว้ยหน้าต่างประตูอะไรเงี้ยเออเยอะ กูเปยับไปนะกูบอกก่อนนะ กู9 แผ่นอะ
ได้ได้
ล้มเลย ล้มลามทางไงถ้ากูโดนนะ โอ้โหแม่งกูอยากชอบเลยครับ
ให้เดาว่าตัวสเตล
ใช่กูมองไม่เห็นใครเลยตอนเนี้ย
ไมเคิลขั้นหนึ่ง
มันอยู่กลาง map อะตาดำมันกระพริบตากลาง map เนี่ยกูหันไปกลาง map แล้วมันกระพริบอะใช่ไหม
ผมมีตะเกียง
เฮ้ย โว้ยเอ้ย
ใช่ไหมไมเคิล
ใช่ใช่ไมเคิลไมเคิลไมเคิล กูต้องวนกับมันว่ะ
ไม่เกินจริงความหวังเลยได้ด่านเนี่ยโคตรน่าเกลียดเลยว่าคนเล่นอ่ะ
ไปไหนแล้วไม่รู้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผม มาดู
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
No, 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 no.
ไล่ผมว่า
กูเปยับ
มันเอาไป โอเค
ทางไม้เร็วด้วยโอ้โห ออกขวาไปอ่ะ เฮ้ยทำไมเสียงมันขึ้นน่ะ เว้ยเอ้ย <laughs> เสียงมันขึ้น The fuck
มีตะเกียง
ฮุกกลางฮุกกลาง
น่าจะเดินมาหาผม จากข้างนอก
กูบอกเลยถ้าเก็บไม่หมดคือ killer กากมาก มันมีโทเทมไฟปะ
ไม่มี
ปั่นเลยปั่นแยกเลย
เดี๋ยวผม
ช่วยกูก่อนเฟส2แค่นั้นน่ะปั่นปั่นยาวๆเออ
ไล่
ไม่ได้ยินเสียงคือไม่เห็นไฟแดงด้วยเมื่อกี้กูเลยกดกาจังหวะกดตะยางไม่ได้
ตามอยู่
ตาดำมาใช้ไม่ได้กับตัว stealth ครับ ดึงได้ก็ดึงอยู่กับมึงอยู่ปะ
ไม่เจอ เนี่ย
ฮิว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  เหี้ยอะไรวะเนี่ย เพื่อนเราก็ไม่ฮิวให้ด้วยโอ้โห ชีวิตกูสั้นเหลือเกินวะ
ไปแล้วนะไปแล้ว หลุดแล้วนะ
ซ้ำกูแหละดูออก ต้องกดตายากพุ่งใส่มันวะ อยู่กับใครปะ
อยู่กับผมเจอเพื่อน
อยู่กับไอปอนอยู่กับไอปอนเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่เพื่อนอยู่เพื่อน กลับมาเอาผม เอาดิ ท็อปไม้ที่หนึ่งพังวิ่งทั้งแมปอะ
อุ้ย กันสตันนะไอ้เซตกันสตันอ่ะ
มีการสตันด้วยเหรอ
ไม้พังใช่ใช่
โทสะ โห
เปิร์ก สามเปิร์กละที่รู้
ปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟ มึงยุกแถวไหนอะ ปั่นกลางแมปมาปั่นกลางแมปเว้ยเว้ยเว้ย มาอยู่ตรงเครื่องเสร็จแถวเครื่องเสร็จอะ ตาดำกูเล่นแถวนั้น หลังกูหลังกูหลังกูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเอาเพื่อน โอ้โห กูวิ่งออกก็น่าจะรู้แล้วแต่ฟัก โดนดึงเลย อยู่ทางกลางแมปอยู่กลางแมป กูดูนะกูดูอยู่
ซ้ายก็ขวา
ปอนดูซ้ายกูดูขวา
ได้ได้ได้
มามามาปอนมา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 
โดนได้ไงวะ กลับกลับกลับ
ดึงเพื่อนก่อน อยู่มึงว่าปอนไม่อยู่
ไม่
กลับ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 มันกลับมาเชื่อกูดิ
เอ้ย กูมีตะเกียงอ่ะกูฮิวเร็วอ่ะ
เพื่อนขึ้นไปชั้นบน นี่อะไรสัตว์ หมันไส้นัก เกิดมาเพื่อเปไม้เกิดเพื่อเปไม้ พังเครื่อง กูเห็นไอ้สัตว์ กูท้าทายทำไมอ่ะ เพื่อนลง basement นะ
99แล้วติด
ติดเลยปะ
เก้าก็ได้เดี๋ยวลงไปช่วยมัน
เพื่อนอยู่ basement นะ กูปั่นรอให้กูปั่นรอให้ นั่งนิ่งๆไว้ปอนั่งนิ่งไว้เพื่อนมาละ
เห็นอยู่มันมีกระจกไหม
เออว่ะไอ้เหี้ยนั่งนิ่งไม่ได้นี่ว่ะ มันดูตูดมึงอยู่ เดินตามตูดไปละเดินตามตูดไปละเดินตามตูดไปละ ไว้อะไรอ่ะ เอาแมปเพี้ยมาเหรอฮะ
กลับมา
<laughs> มึงว่ามีโนวันเหรอ
เดี๋ยวนะ
เรารู้สามเปิร์แล้วใช่ปะ
ก็ได้
ตายโห
งั้นไม่มีโนวัน
ไม่มี
โอเค
ไปโห เปิดประตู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  กูช่วยเอง เฮ้ยกูไม่มีบอลโล่มึงมีปะ
โลโลไม่ทำงานขั้นหนึ่ง
รอ เฮ้ยเอ้ยสวยละ ต้องมีคนล้มว่ะ
ไป ไปไม่ไปออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยมันยืนเฝ้าแล้วออกไปเลยออกไปเลย มันมองทะลุ
ถ้าวิ่งไป
มันไม่ตามกูหรอกเชื่อกูดิ
ออกไปเลยออกไปเลย ไม่ตามไม่ตามออกไปเลยออกไปเลย
ตามปะล่ะ
ไม่ตามออกไปเลยออกไปเลย
ถ้ามันไม่ตามก็คือมันเฝ้าตาย ได้คนเดียวเฮ้ยเฮ้ย ปาเรารอดกันให้เพื่อนเราตายไป โลกมันไม่ได้สวยงามนะหนู มันเห็นหมดทุกอย่างในระยะครับมันกดคลิกขวามันจะสูบเห็นเป็นออร่าคนเลย
เดินมาฝั่งนี้ไหม
ไปไปเดี๋ยวไม่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หมดว่ะ อยู่แถวๆกลางแมป
เฝ้า
แฟมได้ไหมเนี่ยกูยัดก็ได้อยู่นะมันไม่ใช่โนวันอะ เอาให้มันอายไปเลยซอสีอะ
มีแทงหลัง
ประตูอยู่มีแทงหลังดึงได้คุ้มไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดประตูให้มันมาบอกนะ
โอเค
นี่ตามมาไอ้ไว้ กูก็มีแทงหลังกูยังไม่ได้ใช้เหมือนกัน เพื่อนไม่ตามว่ะ
เฟสสองแล้วนะโอกาสถ้าเฟสสองโอกาสมีแค่ครั้งเดียว มันต้องเปิดประตูไว้อะ
เปิดยังมึงเปิดยังอ่ะบอล
มาเลยมาเลยลุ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 ยเดี๋ยวผม
ไป
<laughs>
แทงไว้ทีหนึ่งแล้ว
ก็โดนทางหลังไปดิสัตว์ เดี๋ยวกูรอบล็อกให้เดี๋ยวกูรอบล็อกให้
มันไม่อุ้ม คานรอเลย
มันรู้ เออบังคับมันคานไปเลยคานไปเลย ไม่เลี้ยวซ้ายเออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายใกล้สุด อะไรอะไร ทำอะไร ไป นี่ไงล่ะไอสัตว์ หน้าไม่อายหน้าไม่อาย
ไม่ต้องใจเยอะ
<laughs> Fuck you
เข้าด่านมาไม่ได้แคมป์ก็ยังข้ามไม่ได้เดี๋ยวควรพิจารณาแล้วนะ
แอดออนก็โหดเก็บไม่หมดได้ยังไง <laughs> ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ